ครับสวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพา ไปเดินตลาดน้อยชนบทครับผม ตลาดเช้า ของ อำเภอชนบทใกล้ๆหนองกองแก้ว ครับ ว่าจะมีอะไร
ยาวทำนี่ แต่พอกลับมาเหลือทั้งนี้
แต่ว่าเมื่อก่อนมันเคยจะมีแบบปลาใหญ่อยู่แถวนี้แหละมาแบบมาใหม่ๆนะ ปลาตัวใหญ่ อืมอันนี้ขายอะไรขายแมงเหรอ ปู อะไรปูโอ้ปูถุงละสิบบาท อืม โอ้ ปูถุงละสิบบาท แม่มาเจอแม่ชอบเลยสิ
มันไม่เคยมาบ่
แม่เหรอไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อยู่ไกลตรง
โอ้ ยังไงปลาปลาปลา อันนี้ปลาอะไรปลาตอง อืม ปลาสลิดปลาตอง ลาบ อืมโอ้ครับ อืมแม่นแม่น แม่นครับ
นี่ปลาข้าวอะไรสักวัน หนึ่งสองเลย
ใส่อยู่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอ้ยมีพนาไปเบิ่งดู
ไปเพิ่งเด้อ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
มอไซค์มา
บ่ค่ะ
อันนี้ปลาอะไร
จานละหกสิบค่ะ
ไก่จะมีนะครับไก่บ้านครับ
เอาบ่ค่ะ
เดี๋ยวกันครับปลายังก่อน
ปลาย่อนค่ะ
โอ้ครับครับ ครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งอีกทีนึงครับ
เมื่อวาน เมื่อวานยังไม่ได้ออกขาย
อืม ปลาโอ้ใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ โอ้นี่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 
ข้าว
เขาตั้งยิง
ครับ
นะ
เขายิงกัน
แม่นเขาอั่นเขาอันยิง
คือเป็นไม้
จ้ะ เป็นหน้าไม้นะ
โอ้
เป็นหน้าไม้ยิงมันลอย
เด้อ
มันยิงเมื่อคืนบ่เขามายิงเมื่อคืนบ่
ฮะ ยิงยัง
อ๋อมันลอยเขายิงเมื่อคืนเอาน้ำฟังเอา
อืม
รถไฟฟ้าครับ
เขาขายรถละสองร้อยจ้ะ ปลาโลแปด
โลแปดอ่ะรถดีเบิ่งล่ะไม่ใช่สิได้ซื้อกัน
เมื่อปลาโลโลแปดขีดนี่นั่น
แปดขีด
จ้ะ เป็นสีฟังให้เบิ่ง
ปลาหยังมันคือซื้อกันดีเลยแซ่บ
ปลาน้อยแซ่บอยู่
ตัวนี้ปลาหยังครับนี่
อันนี้ปลาสะทง
โอ้แม่นบ่
ปลาปลาลงเลยแม่นปลาสะทง
ปลากระทงงาม้
โอ แม่น
แล้วมันขิวยามเอาขึ้นใหม่ๆเจ็บ
โอ้
แม่นปลาแปดขีด
โลแปดขีด
โลแปดขีด โลแปดขีดโลหนึ่งกับสองร้อยครึ่งโลกับ
ร้อยหนึ่งก็สามร้อย
สามร้อย
ขีดก็
สามร้อยหกสิบสามร้อยห้าสิบ สามห้า
บ่ <laughs> บ่ต่อได้เฒ่าแก่ซื้อของ
เออเอาบ่แม่นโตก็ได้ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่ามันซื้อเพิ่นมาได้เอากำไรจักสิบบาท
โอเค บ่ต่อดอกผู้เฒ่าเพิ่นหายาก เพื่อเขาสิไปยิงเพื่อเขาสิไปต่อเพื่อเขาสิไปอันนี้ได้
แม่น
อืม
บ่ต่อดอก
เดี๋ยวล่ะเอากล้วยให้เรา
สามแปดเด้อเนาะมาเลย
ว่าสิบ่เอาดอกไฟมาว่ามันเป็นเจ้าอยากเนี่ย
สามสามแปดเด้อเนาะหันเนาะ
นี่ กับหอมนั่นแหละครับสามร้อยแปดสิบ
สามแปด
น้อย
ห้าร้อย เจ้าบาทจ้า
ว่ายิ้มหาบาท
เออ
หอม อย่างเดียวลาบเต็มอยู่เลย
เออ
แม่น
ไปยังเกาะเพิ่งคืน
บ่ได้ไป ว่าว่าดอกแนวมัก
อ่า ได้ของที่ต้องการแล้วครับได้ปลาแล้วก็ กลับ
ของอันพวกอันสมัยใหม่พวกตลาด
เออ
มัมมัมไข่ปลาซื้อไปฝาก
อืม ช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่อืม
ปลาอย่างนั้น
เออใหญ่ปลาช่อน
ไปยิงกับพี่น้อยตัวใหญ่กันนี้
อะไรน่าจะเกือบเกือบสองโลโลแปดโลเก้าคิดว่า
ยิงกับพี่น้อยตัวใหญ่กันนี้อีก
โอ้
แซ่บไหม
บ้านละว่า
บ่
แม่นไปเลยนั่นเป็นเรานั่งอยู่นั่นละพ่อตานั่นแค่พี่นี้มัมกี่ปลาเนาะเสียแม่
โอ้ปลาอีกอันหนึงครับ ของเด็ดของเด็ด
ทันแล้วแท่งปลาบ่กินหรอ เขาเป็นคนหาปลา
ปลาตรงไก่ไง
ไม่ได้เปิดตกใจ
ค่ะ
ตาบ้านละว่าเนาะ
ใคร
ตาบ้านละว่าบ่เห็นมาเด้อกีปลาเราแซ่บ ตาบ้านละว่า
ตะพันน่ะ
ทั้งพ่อเยยังพ่อเยแบกตลาดมาขายเนี่ยแล้วแค่แค่กัน
โอ้โห
ไม่ได้วัดบ่พ่อเยนั่น
ไปเบิ่งเบิ่ง
มากินสูตรขาว่าล่ะ ขาจัก
เราไปอยู่รถหุ่นเราไปหนามเพิ่มมุ่นน่ะนะพ่อใหญ่อันไหน
โอ้
ไม่ได้ก้อยกุ้ง
เสือเนี่ย
เมื่อกี้มาจะสื่อแต่
เอาถุงให้ไปก่อน
คือไปก่อนนะหมอ
ถ้วยยี่สิบจ้าสามถ้วยห้าสิบ
โลเท่าไหร่ก่อน
มันไม่ได้ขายเป็นโลจ้ะ
ไม่ได้ขายเป็นโล
นี่เท่านี้แหละ
อัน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 นี้หนึ่งนี่
อันถ้วยละยี่สิบ
ยี่สิบ
สามถ้วยห้าสิบ
ก็ดีแล้วครับ
เบิดนี้เท่าไหร่
เอาร้อยหนึ่งซะจ้ะเนี่ย เอาเบิดร้อยหนึ่ง
เบิดนี้ร้อยหนึ่ง
ให้ให้ถึงให้ถึงขาดบ่ครับ
ได้หลาย
โอ้ได้หลายอยู่
มันร้อยหนึ่งนี่ให้ถึงขาดบ่บ่หนีเนี่ย
เอาอันนั้นก็พ่อสั่ง
โอ้เอาแต่ถ้วย
แต่ว่าอันนี้ว่าใคร
โอ้ เอาบ่หนี
ร้อยเลยมันบ่ ร้อยหนึ่งเห็นได้หลาย
เบิดล่ะบ่ได้แวะ
มาหาซื้อหม่ำไข่ปลาพอตาบันเราว่าเราไปไสบ่อยู่
บ่มาบ่
บ่แม่นเรามามาสิวันนี้ คือเราเมีย
อืม
ปลาซิวว่าจ้าน่ะถุงละยี่สิบ
อยู่ คือว่าซุมื้อแล้วมา
หม่ำขี้ปลาเราแซ่บเราว่า
แต่ว่ากินของเราประจำนึง
ไทยอุบลมาบ่เคยกินก็เลยพามาซื้อ
เหลือตัวหนึงครับเหลือตัวหนึง
อ๋อแล้ว
ใช่ล่ะ
ต้มปลาแล้วก็แซ่บ
เอาเบิดเลยบ่
ให้มันละว่า
แถว
บ่บ่จะกุ้งนี่ล่ะ
ปลาปลาหน่อย
ปลาน้อยถุงละยี่สิบเนี่ย
ถุงละ จะไปหมกไปน่ะ
โอ้บ่บ่ครับเอากุ้งไว้ครับนี่ร้อยหนึ่งนี่สิเอาเอาเบิดนี่
เพิ่นสิเพิ่นสิซื้อบ่
เออให้เอากุ้งออกคือได้สิเอานี่
ใส่บ่แม่นแห้งอีกบ่
เออ
เบิดแล้วจ้า
โอ้
เอาพ่อเมาเนี่ยปลาซิวนั่นไหมเอาไปหมก
อืมพริกหยวกพริกหยวก นี่แหละนี่แหละ ขนมครกขนมครก อืมรับปะตองรับปะตอง รับเหนียว
รับปะตองรับปะตองตัวลูก
เอาเหรอ เออ
มาเอาแล้วลูกถุงยี่สิบสามพันห้าสิบ
เอาดู
จ้า
เอาจะถุง
รับปะตองลูก
มีใบหน่อยบ่ลูก
สามถุงห้าสิบ
มีอยู่
เอาจะถุงเอาจะคุกสามถุง
เอาสามเลยนะลูกเนาะแม่นห้าสิบบาทลูก
สามถุงห้าสิบ
จ้า เอาไปตุยเรื่องลูกเด้อ
มันจะมันจะบ่ได้ไปลาบเนี่ย
เออแม่น
เออบ่ได้ลาบยาก
อืมรับเหนียวรับเหนียว
แม่น
มาเราไปบ่มาเด้แม่ก็ไปซื้อให้เราอยู่ก่อนเราไปก่อนเหรอติ
เบิดและบ่จักครับเบิดและบ่จักเมื่อแล้วเมื่อบ่
เราบ่เบิดง่ายดอกเราไปสิส่งตามร้าน
บ่ โอ้สงสัยสงสัย อืมแล้วพักไปแก้มมีบ่ โอ้ เออ
อันไหนคะ
ตัว สามกรัมสิบ
จ้าเอาอย่างแน่ค่ะ
เอาหอมบัว ผักชีหอมหอมหอมเปรย์ครับ
หอมเปรย์ได้
ผักแก้วบ่มี
บ่มีจ้า
ผักแพรวโอ้ยผมบ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยกินผักแพรวในบ้าน
อืม
ถ้าว่าอยู่เปียอยู่นี่ได้อค่ะมุมนี่
โอ้
นี่กันเราจะมาปลูกหญ้า แม่ยี่สิบบาทมันวะ ก้อยอันนั้น
มันก็แตกต่างกันเด้ ใส่มันเปลี่ยนมันผัดให้ข่อยเด้
อืมมาแล้วมาแล้ว
ใส่อีเหรอ พวกบัวพวก